เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าอยากทำอะไรเพื่อคนอื่น อยากสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคม แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องราวของลุงสมชาย เกษตรกรใจบุญ ผู้สร้างความยั่งยืนให้ชุมชนด้วยเกษตรอินทรีย์ เรื่องราวของลุงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำเกษตร แต่เป็นเรื่องของพลังแห่งการแบ่งปัน ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คน และสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลุงสมชายเริ่มต้นจากการเป็นเกษตรกรธรรมดา ทำไร่ทำนาเหมือนคนอื่นๆ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงแตกต่าง คือหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ลุงสังเกตเห็นว่าเพื่อนบ้านหลายคนยากจน ไม่มีที่ดินทำกิน แถมยังต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ จากการใช้สารเคมีในการเกษตร ลุงจึงคิดว่าเราจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร ลุงเริ่มศึกษาเรื่องเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจัง ลองผิดลองถูก เรียนรู้จากผู้รู้ และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับไร่นาของตัวเอง จนประสบความสำเร็จ ผลผลิตที่ได้ไม่เพียงแต่ปลอดภัย แต่ยังมีคุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลุงไม่หวงวิชา สอนวิธีการทำเกษตรอินทรีย์ให้กับเพื่อนบ้าน แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ แบ่งปันความรู้ และแบ่งปันผลผลิตที่เหลือใช้ แรก ๆ ก็มีคนไม่เชื่อ บางคนมองว่าลุงบ้า แต่ลุงไม่ย่อท้อ ลุงพิสูจน์ให้เห็นด้วยการลงมือทำ และเมื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน คนเหล่านั้นก็เริ่มเปิดใจและหันมาทำตาม ลุงสมชายไม่เพียงแต่สอนวิธีทำเกษตร แต่ยังสอนเรื่องการจัดการ การตลาด สอนให้ชาวบ้านรวมกลุ่มกัน เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง และสอนให้รู้จักการพึ่งพาตนเอง จากเกษตรกรธรรมดา ลุงสมชายกลายเป็นผู้นำชุมชน เป็นที่รักและเคารพของทุกคน เพราะลุงไม่ได้ให้แค่เงินทองหรือสิ่งของ แต่ลุงให้โอกาส ให้ความรู้ ให้ความหวัง และให้พลังใจ ลุงทำให้คนในชุมชนเห็นว่า พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ ด้วยการลงมือทำและด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เรื่องราวของลุงสมชาย สอนให้เรารู้ว่า พลังแห่งการแบ่งปันนั้น ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด การให้ไม่ได้หมายถึงการเสียสละ แต่เป็นการเพิ่มพูน เพราะยิ่งเราให้เราก็ยิ่งได้รับ ยิ่งเราแบ่งปัน เราก็ยิ่งมีความสุข หากเราอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคม ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินทองมากมาย เพียงแค่เรามีหัวใจที่พร้อมจะให้ พร้อมจะแบ่งปัน เพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วค่ะ